สวัสดีครับ SonPia ครับวันนี้ในเกม No More Paper Please นะครับผมแค่เห็นชื่อกูไม่มั่นใจว่าแม่ง <laughs> ล้อเกมอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าชื่อ Paper Please เนี่ยมันคล้ายกับ มันไม่ใช่คล้ายมันคือเหมือนเลยมันเหมือนกับเกม มันคือชื่อ Paper Please นะมันเป็นเกมเกมหนึ่งด้วยนะฮะซึ่งผมชอบมากนะ นั่นแหละคือผมชอบมากแล้วก็แบบ ก็นั่นแหละแต่พอผมเห็นเกมนี้ปุ๊บเฮ้ยน่าสนใจดีนะเพราะผมไปดูรูปแล้วเนี่ยมันก็เป็นการปั๊มตาเหมือนเกม Paper Please เลยนะคล้ายๆกันเลยแต่แค่นี้เป็นในออฟฟิศ ซึ่งมันก็ moment ก็แบบโอ้กูทำงานมาทั้งวันแล้วกูเหนื่อยกูขอกลับบ้านเถอะแม่งมีเพื่อนร่วมงานแบบว่าไงพวก ขอฝากหน่อย แปะวางเอกสารให้กูแล้วแบบต้องทำเหรอ นะครับอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยแบบ no more paper please กูไม่เอาอีกแล้วเอกสารกูเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคเริ่มเลยดีกว่า left click to pick up thing คลิกซ้ายเพื่อหยิบของนะดูมือนะฮะคลิกขวาเพื่อ ใช้ object นั้นๆนะถ้าเกิดใช้ได้ ไปสตาร์ทเลยดีกว่า นี่ครับ เหลือแค่ออเดอร์3อันแล้ว สุดจะได้ก็ได้กลับบ้านสักทีถึงเวลาแบบกินอาหารเย็นกับครอบครัวแล้วนะฮะ Dinner Family ดูจากชื่อเกมก็ไม่รู้ว่าไม่น่าได้กลับง่ายๆ Don't forget you here <laughs> อย่าลืมนะว่ามึงอยู่ที่นี่ตลอดไป โอเคนี่เหมือนจะตาปั๊มมันจะเหมือนจะมีตรงนี้มันจะมีบอกนะว่าตาปั๊มเราต้อง ปั๊มด้วยสีอะไรนะฮะ ปั๊ม จึก โอ้นี่แฟกซ์นะฮะ แฟกเอกสารว่ากันไปยัด เข้าไปใส่เข้าไป ไม่ถูกที่อะไรอีกอ่ะ ไม่ถูกอะไรล่ะพี่หรือตรงนู้นเขียนไหม จึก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  ไม่ต้องเขียนนี่เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ถ่ายรูปได้เหรออ๋อสแกน QR code นี่ทุกคน อ๋อนี่ใช่ไหม แล้วก็ยัดเอกสารเข้าไป โอ้เกมนี้เล่นเพลินๆดีนะเนี่ยผมชอบนะเกมดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป เอกสารอันนี้นะฮะโอ้ยอันนี้เก็บไปไกล นี่คือเขียน ชุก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 จริงผมน่าจะเขียนเป็นชื่อหรือว่าอะไรดีๆกว่านี้นิดนึงนะเนี่ย แอดอ๋ออันนี้คือให้ แบบเช็ดทิ้งไปเลยเพราะมันเปื้อนมันทำอะไรไม่ได้โอเค อย่าลืมนะว่าต้องปั๊มตาตามสีที่ใช่นะฮะ ไม่ลืมครับไม่ลืมโอ้ copy มา copy อันนี้อะไรคือ copy ต้อง copy ถูกไหมส่งเอกสาร เฮ้ยฉันรู้ว่าเราคุยกันแล้วว่านายไม่ควรทำงานแบบเกินเวลาหรือ OT นะครับผมนั่นแหละ แต่ว่าฉันมีงานที่ใหญ่มากแบบ deadline ด้วยเลยอ่ะ โอ้เหนื่อยถอนหายใจ ผมมีนาฬิกาให้กูอีก ผมมาตั้งสวยงามสวยงามตรงนี้เลย เฮ้ย อ๋อเราเล่นเกมได้เราเล่นวิดีโอเกมด้วยกันได้ไหมคืนนี้ โอ้น่าจะไม่ได้เล่นด้วยแล้วลุกสภาพนี้ โอ้ยโอ้ ผมอ่านอะไรไม่ทันหมดแล้วเนี่ยโอเคเอา food bin ก่อนแล้วกัน food bin ปั๊มปึกฉึกปึกปึกฉึกปึกปักปึกอย่าตกอย่าตก เอ้ยอย่างนั้นมันก็ยังเอาคืนมาให้กูหรอวะ แม่งกูชิบหายแน่ใส่ดิเออ อันนี้ไม่ใช่ ปักแต้มปักปัก โอ้โหกูเกลียดไปแล้วไม่อ่านละกูจะปั๊มเขียนไปให้มันเสร็จ ปั๊มไม่ติดด้วย โอเคไปปั๊มโต๊ะได้ สมจริงปะ โอ้โอ้โอ้ยแม่ง no more paper please กูขอละอย่าเอามาอีกเลย กูเขียน S O N S O N P I A เอาแม่งโยนเข้าไปไปลืมกูลืมแล้วโทรศัพท์กูหายไปไหนเนี่ยเอาอยู่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะเกินเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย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  เออกูรู้ อย่าลืมล็อกประตูด้วยนะตอนนี้นายออกไปแล้วนะเออโอเคเลย โอ้ โอ้ ทรมานเหลือเกิน แดด <laughs> พ่อใกล้ถึงบ้านหรือยัง ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วลูก ใกล้จะลาออกจากงานเฮียนี่แล้วลูก เอ้ยเอ้ยไอ้ฮาร์เปอร์มึงกลับบ้านไปไอ้คนที่อยู่ในออฟฟิศมึงกลับออกไปให้หมดเลยไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้วไอ้สัส ไอ้ลูกนี่ก็ส่งมาจาก อันนี้คือเริ่มหงุดหงิดละไม่พอใจละปั๊มเยอะเลยทีนี้ กลัวไม่เห็นกลัวไม่เห็นกลัวไม่เห็น อะไรอ่ะ ออกไปสิวะอันนี้ยังไม่ได้สแกนนะเนี่ย เออนี่ ยัดเข้าไปยัดเข้าพร้อมโทรศัพท์เลยเมื่อกี้ เขียนตรงนี้แหละอะ อะไรอีกอะไรมึงอีก ของกูไม่ได้ปั๊ม เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาเนี่ย ลูกนี่ก็ทักมาจังเลยโอ้ย โอ้ยเจมส์ไอ้เจมส์ ดินสอเนี่ยก็เขียน จับให้มันดีหน่อยที่เขียน เออนี่ชุบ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 แล้วโทรศัพท์กูไปไหนล่ะโอ้ โอ้ มันจะหมดให้กูไหมเนี่ย ดินสอเขียน โอ้ยอีเอเวอร์ลินมึงยังไม่กลับบ้านอีกเหรออีเอเวอร์ลินมึงเนี่ยนะ ยัดเข้าไปสิเดี๋ยวโค้ดมาถ่ายไอ้เหี้ยนี่ ถ่าย ถ่าย ยัดเข้าไป แบบอันนี้มาอันนี้ อย่านะอย่าส่งมาอีกนะกูขอละกูแค่นี้ก็พอแล้วเยอะเยอะเยอะ เยอะมากแล้วอย่าส่งมาอีกเลยนะขอละ ปั๊มให้โดนสิวะอีห่า ปั๊ม เหมือนจะไม่มีละเหมือนจะไม่มีทุกคนเหมือนจะหมดละเหมือนจะไม่มีใครส่งอะไรมาเพิ่มละ โอ้ ไม่ถูกอะไรอีกอะกูยังไม่ได้ เอ้า นะไม่โดนอีก เอายัดแม่งพร้อมโทรศัพท์นะเอาโทรศัพท์เนี่ยกูยัดเข้าไปยัด แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยอุ้ย โอ้ยตก โคตรอนาถเลยอะ ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ไหวแล้ว โคตรเหนื่อยเลยทุกคนเหนื่อยชิบหาย นี่สแกนไปแล้วยัดเข้าไปเฮ้ยเหลืออันเดียวแล้วทุกคน โอ้เหลืออันเดียวแล้ว โอ้แชร์สแกนไปแล้วด้วย ในที่สุดเสร็จงานสักที ปิดคอมกลับบ้านไปออกกูไม่อยู่แล้วไปแล้วมึงเจอกัน เดี๋ยวนะยังไม่จบมี1วันต่อมาด้วยอันนี้กูกลับมาทำงาน ตอนนี้ผมจะไม่ทำงานเยอะเกินไปอีกแล้ว ทำอย่างนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว อ้าว จบแล้วนะครับเนี่ยจบแล้วครับผมจบแล้วนะว้าวจบแล้วนี่คือกลับมาตอนเริ่มแรกแล้วนะฮะจบไปจบ ผมว่าขอบคุณมากที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันจะได้มีคลิปหน้า part หน้านะเกมหน้าไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม